สวัสดีครับ Pi Machine Channel ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างาน ทองหล่อเหมือนเช่นเคยนะครับผม อัปเดตหน้างานนะครับ หลังจากประกอบกดท้ายนะครับผมก็ไล่กดมานะครับ ปากทางเข้านะครับตอนนี้ก็ มากลุ่มนี้แล้วครับผม มันชิดกำแพงนะครับ ตอนนี้ก็ เชื่อมต่ออยู่นะครับผม สองท่อนเชื่อมครับ เสาเข็ม35รูปแบบไอนะครับยาว24 เมตร2ท่อนเชื่อม นะครับ หมุดก็ผมก็จะไล่กดเนี่ยครับ ริมกำแพงไปเรื่อยนะครับผม เดี๋ยวก็ กดตรงนี้เสร็จนะครับผม เดี๋ยวก็ยกตู้นี้กลับมาไว้ที่เดิมนะครับ ตรงนี้ครับตู้จะอยู่ตรงนี้ หน้างานนะครับ อยู่นี่ครับผม ตอนนี้ก็ แดดร่มหน่อยนะครับผมเพราะว่า ตึกสูงเนี่ย บังแดดให้นะครับผม จะออกไปทางโน้นนี่คงจะร้อนอยู่ หน้างานนะครับ ทางนู้นก็รู้สึกว่า มีโครงการก่อสร้างเหมือนกันครับได้ยินเสียงดัง ตรงนี้ก็ต้อง เสาเข็มต้องเป็นระบบกดเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเสียงมันดังและสะเทือนนะครับ มีแต่บ้านแต่ ตึกสูงนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับผมทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับ มีครบจบที่เดียวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอก เครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับผม ออเดอร์ไปนี่ก็ส่งถึงที่ครับ หลายอาชีพนะครับผม มีครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขนส่ง ฝ่ายบัญชีฝ่าย เซลล์นะครับฝ่ายขาย มีครบจบที่เดียวจริงๆครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สายอาชีพตากแดดนะครับผมคลิปของผมก็ สดๆนะครับไม่มีตัดต่อนะครับผม ตากแดดกันจริงๆนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม